สวัสดีค่ะ Isaan พาถิ่น In America จ้า มื้อนี้มากินส้มตำหอยดองเนาะจ้ะ แล้วก็ผักหมี่ลวก หนูขี้คร้านลวกข้าวปุ้น เพราะว่ามันโดนเนาะ บัดทีนี้หนูก็หิวหลาย บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อจ้ะ ตอบคอมเมนต์ก็ตอบช้าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหนูยากยาก หนูขอโทษหลายๆ หนูพยายามที่แบบว่าสิปลีกเวลามาอัดคลิปให้ แต่ว่าขอชี้แจงอย่างหนึ่ง อย่ามาคอมเมนต์ว่าหนูเด้อจ้ะ ว่ากินข้าวบ่มัดผมจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าคือมื้อใดที่หนูสระผมแม่นบ่จ้ะ มื้อใดที่หนูสระผมต้องเข้าใจชีวิตคนเนาะจ้ะ ชีวิตประจำวันของคนเนาะ มื้อใดสระผมต้องไปเฮ็ดงาน ต้องไปเฮ็ดธุระข้างนอก เราก็บ่ได้รวบผมตลอดเวลา บางเทื่อหนูกินข้าวก่อนที่หนูสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังก็ตามแต่ตอนเช้าเด้อจ้ะเด้อ มันก็สิแบบบ่ได้มัดผมเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหนูก็คิดว่าหนูก็พยายามที่สิแบบว่าบ่ให้มันรกรุงรัง แบบว่าบ่ได้ให้มันแบบน่าเกลียดน่าหยังเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็ซ่อยเข้าใจตรงนี้ แล้วก็อย่ามาคอมเมนต์ว่าหนูเด้อจ้ะ เล็บคือกัน หนูเว้าไว้ก่อน เล็บหนูเฮ็ดแบบเจลเด้อจ้ะ แบบเจลมันสิบ่ลอก มันบ่แม่นยาทาเล็บเหมือนที่เราทาปกติเด้อจ้ะ จนกว่าเราสิไปร้านเขา แล้วก็เขาก็สิเอาออกให้เราเด้อจ้ะ มันจั่งสิออกเด้อจ้ะ โอเค ชี้แจงตามนี้แล้วจ้ะเนาะ จ้ะเนาะ สิแบบ จั่งบ่มีดราม่าเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้ามีดราม่าเกิดขึ้น อ่านแล้วมันเสียอารมณ์เนาะจ้ะเนาะ มากินกันเลยบัดทีนี้ แซลมอน แซลมอนรมควันเนี่ย บ่แม่นแซลมอนสด มื้อนี้ทันได้กินข้าวอยู่จ้ะ กินซดแกงหน่อไม้ไปหน่อยหนึ่งมื้อเช้านี้ หนูเฮ็ดแกงหน่อไม้ไว้ ผักก็เบิดแล้ว เบิดไปแล้วจ้ะ มีแต่บักมะ แซ่บอ่ะ เห็นหมี่ลวกก็แซ่บคือกันนะเนาะ ยามใดฟ้าว เส้นข้าวปุ้นมันต้มโดน หนูก็บ่ได้ต้ม แซ่บ นั่งกินอยู่นอกบ้านนะมัน 6 โมงแลงแล้ว ไปข้างนอกมาแล้ว หอยดองหนูซื้อเป็นกระปุกมา บอกว่า กินปลาแซลมอน ชอบแบบ มีนี่ลวกอันแถวหนึ่ง หิวหลาย แซ่บ กินบ่ปากบ่เว้า ลมแบบมาแล้ว มีพี่เพิ่นถามว่า ไปเรียนอิหยังต่อ เรียนอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หนูไปลงเรียนต่อ เป็นอยู่มหาลัย UCLA เด้อจ้ะ University of California Los Angeles เด้อจ้ะ ไปลงอิหยัง เรียนเพิ่ม หนูจบคอมพิวเตอร์มาแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้หนูไปเรียนเป็นคอร์สสั้นๆ เด้อจ้ะ คันสิว่าสั้นก็บ่สั้นดอก กะประมาณปีหนึ่งจ้ะ จั่งสิเรียนจบ เกี่ยวกับแบบ Application Programming คอร์สสั้นๆ ของ UCLA อะ เรียนปีหนึ่ง ได้ใบประกาศ หรือว่า certificate ที่เขาให้เนี่ย ราคาเท่าใด มีบางคน มีน้องเพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสนใจสิมาเรียน คอร์สที่หนูไปลงนี่มันเป็นคอร์สเรียนประมาณ 9 เดือนถึง 1 ปีเด้อจ้ะ ค่าเทอมเท่าใด ค่าเทอมอยู่ที่ รายวิชาละประมาณ 950 ดอลลาร์เด้อจ้ะ ประมาณ 30,000 นิดๆ ถ้าเป็นเงินไทยเนาะจ้ะเนาะ เทอมหนึ่งคันเป็น international student เขาบังคับให้ลงสามโต ก็นั่นหมายถึงว่าประมาณเทอมละ 3 เดือน เทอมหนึ่งมี 3 เดือน ก็สิประมาณแสนกว่าบาทเด้อจ้ะ ค่าเทอม บ่ทันได้รวมค่าหนังสือค่าหยังเด้อจ้ะ แต่ว่ามหาลัยที่ถูกกว่านี้ก็มีเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่น้องๆ เพิ่น หรือว่าคนที่เขาสิเลือกเรียนนะจ๊ะ ว่าเขาสิเรียนไส แพงกว่านี้ก็มี ถูกกว่านี้ก็มีจ้ะ คันมหาลัยที่นักเรียนต่างชาตินิยมเรียนอยู่ในเมือง LA ที่หนูอยู่นี่ก็สิมี USC กับ UCLA ที่หนูเรียนนี่ล่ะจ้ะ มีสองมหาลัยที่ดังๆ ที่คนเด็กน้อยต่างชาตินิยมเรียนนะจ๊ะ เด้ เพิ่นเอาอันเส้นหมี่ใส่เบิด เพิ่นก็กินบ่เบิด ก็สิได้เอาถิ่มคือเก่าเด้บัดทีนี้ หาดน้ำตำบักหุ่งเหรอ เส้นหมี่กับกระเทียมเจียวก็แซ่บ เผ็ด ครับ หมดแล้วหน่วยหนึ่ง ครับ นอนคิดนั่งคิดจั่งใดก็บ่ม้มตำบักหุ่งว่าสิกินอิหยัง อิ่ม แม่น กินเส้นหมี่ไปบักหลายเลยหนูมื้อนี้ หอยดองยี่ห้อนี้เพิ่นแซ่บอยู่ เพิ่นอาจ มันเป็นขวดเป็นขวดมาขาย เผ็ด อิ่มแล้วจ้า บัดทีนี้ กะอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อค่ะ จั่งใดกะ ท่านผู้ใดมีคำถามหรือว่าอิหยังเกี่ยวกับเมืองที่หนูอยู่ เมือง LA เด้อจ้า กะไปที่เฟซบุ๊กหนูเด้อจ้า เฟซบุ๊กอีสานพลัดถิ่นอเมริกาเด้อจ้าเด้อ แล้วกะส่งข้อความมาถามในอินบ็อกซ์ได้เด้อจ้า จั่งใดกะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ